สวัสดีครับ ผมบอสวินครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะสอนวิธีการยิงแอดโฆษณาบน TikTok นะครับสำหรับใครที่ทำการตลาดนะครับบนแอปพลิเคชัน TikTok หรือทำการขายสินค้าบน TikTok นะฮะวันนี้นะฮะจะมาสอนวิธีการยิงแอดโฆษณาเพื่อที่จะเพิ่ม การเข้าถึงนะครับให้มากขึ้นนะฮะหรือเพิ่มยอดขายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่ TikTok ก่อนนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะฮะซึ่งเราจะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ตัวโปรไฟล์นะครับ ในตรงนี้จะมีฟังก์ชันให้เราเลือกนะครับ หลายอย่าง แต่เนี้ยเราจะยิงแอดโฆษณา เราก็มาที่โปรไฟล์ครับ พอกดมาที่โปรไฟล์ปุ๊บก็จะขึ้นโปรไฟล์เรานะครับ จากนั้น นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ หาคลิปวิดีโอนะครับที่เราต้องการยิงครับ ผมแนะนำนะครับ คือเราโพสต์คลิปไว้เยอะๆนะฮะเราควรที่จะเลือกคลิปใดคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งคลิปนั้นควรจะเป็นคลิปที่ นะฮะ มียอดวิวนะฮะอยู่แล้วที่เยอะๆนะครับ มันจะเป็นการดันโพสต์นะฮะทำให้คลิปเรานะครับ มีการเข้าถึงมากขึ้นนะฮะโอเค ผมเลือก คลิปนี้แล้วกันนะครับ เนี่ย เลือกคลิปนี้นะครับ จากนั้นนะฮะให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะ ฮะเดี๋ยวผมทำเครื่องหมาย คือตรงนี้ครับ3จุดตรงนี้นะครับ จากนั้นเรากดเข้าไปครับ เราก็จะเจอนะครับ เครื่องมือเยอะแยะเลยนะฮะแต่เนี้ยเราจะใช้ตรงนี้ก็คือโปรโมทนะครับโปรโมทรูปตรงนี้นะครับแตะเข้าไปครับ โอเครอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะโหลดนะครับ ให้เรามา ตรงนี้เรามาดูด่านแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องทำก็คือ เป้าหมายของคุณคือ อะไรนะครับ เป้าหมายในการทำโฆษณาของเราบน TikTok คืออะไรนะฮะ เราก็ต้องมาดูครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่นะครับ3อย่างนะฮะก็คือ ยอดนะครับเข้าชมวิดีโอเพิ่มเติมนะฮะก็คือเราต้องการให้คนมาดูคลิปเราเพิ่มขึ้นเองนะฮะ เป้าหมายที่2ก็คือนะครับ ยอดเข้าชมเว็บไซต์นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะแบบวางลิงก์นะฮะใน โพสต์ของเราได้นะครับ ในคลิปของเราได้นะฮะ แล้วทีเนี้ยนะครับก็คือเพิ่มผู้ติดตามก็คือเราสามารถนะครับทำโฆษณาเพื่อเพิ่มผู้ติดตามได้นะฮะ ซึ่งในคลิปตัวอย่างเนี้ยผมจะนะครับ ทำโฆษณาแบบนี้ก็คือติ๊กตรงนี้ครับ ให้เป็นการเพิ่มผู้ติดตาม จากนั้นให้เรากดถัดไปนะฮะ พอกดถัดไปปุ๊บนะครับ เขาก็จะว่าเลือกผู้ชมของคุณนะครับ คือตรงนี้มันจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันที่เราจะต้องเลือกนะฮะก็คือ อัตโนมัติก็คือให้ TikTok นะครับเลือกให้เลย เราไม่ต้องเซตอะไรครับ แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะ เลือกเองนะครับ เราก็มากำหนดเองครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ฮะ เขาก็จะมาให้เรานะครับใส่รายละเอียดนะครับ เช่น เพศก็คือจะเลือกทั้งหมดไหม หรือจะเลือกเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกได้ ผู้หญิงผู้ชายอย่างนี้นะครับ ผู้หญิงอย่างนี้นะครับ หรือก็เลือกทั้งหมดครับได้หมดเลยนะฮะแล้วก็ช่วงอายุครับ เราเลือกทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะมีช่วงอายุนะครับ อยู่หลายช่วง แต่ถ้าหากเราเป็นคอนเทนต์นะครับที่ต้องการกำหนด นะฮะช่วงอายุที่ชัดเจนนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ ยกตัวอย่างเช่นผมกำหนดประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะมาที่ความสนใจครับ ความสนใจเนี่ยความสนใจเกี่ยวกับผู้คนบน โซเชียลนะครับมีเดีย TikTok นะฮะว่าเขามีความสนใจด้านอะไร ซึ่งความสนใจนั้นก็จะเป็นประเภทของคอนเทนต์หรือว่ารูปแบบของการสร้างคอนเทนต์แต่ละคนบนแพลตฟอร์ม TikTok นั่นเองนะฮะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเฮ้ย คนที่จะเข้ามาชมคลิปวิดีโอเรานะครับ ควรเป็นคนที่มีความสนใจทางด้านไหนนะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการทั้งหมดโอเคเลือกทั้งหมดเลยครับนะครับ จากนั้นให้เราทำการนะครับกดบันทึกนะครับ กดบันทึกเรียบร้อยครับ เขาก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราเลือกกำหนดแบบนี้แบบนี้นะฮะ นี่คือรายละเอียดนะฮะจากนั้นเรากดถัดไปครับ ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการกำหนดนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ หรือว่าเงินที่เราจะทำการโฆษณาเองครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะทำนะครับ วันละเท่าไหร่งบประมาณต่อวันอย่างเงี้ย เริ่มต้นวันละ 30 บาทครับนะฮะเราสามารถกำหนดได้เลยนะฮะซึ่งผม ลองกำหนดเริ่มต้นแล้วกันนะครับ จากนั้นเลือกระยะเวลาครับ กี่วันครับ 1 วัน 2 วัน 3 วันหรือนะครับ1อาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ7 วันอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าถ้าหากเราทำการโปรโมทนะครับวันละ 30 บาทในเวลา 7 วันครับเขาก็สรุปมาเลยครับว่าเนี่ย เราจะใช้ยอดเงิน 210 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะยังไม่ได้รวมภาษีนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสรุปการจ่ายเงินเขาก็จะไปรวมภาษีให้เราอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็ไม่ได้แพงครับ จากนั้นนะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย2,200นะครับ10 บาทเนี่ยนะครับในช่วงเวลา 7 วันเนี่ยนะครับเราจะมียอดผู้คนนะครับที่เข้ามาชมวิดีโอเราประมาณ 7,879 บวกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าเฉลี่ยโดยประมาณตามแพลตฟอร์มของเขานะฮะ โอเค เราพอใจกับ รูปแบบแล้วก็งบประมาณที่เราจะใช้ในการทำการโฆษณาโปรโมทแล้วเราก็กดถัดไปครับ ตรงนี้นะฮะข้างล่าง จากนั้นเขาก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะครับ ระยะเวลา นะฮะจากนั้นเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้ครับ การนะฮะ ชำระแล้วก็เริ่มการโปรโมทครับ โอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มการชำระเงินได้ นะครับ ตรงนี้ผมเคยใช้บัตรนะครับบัตรนี้ในการชำระนะครับตัวนี้เราต้องการเพิ่มครับ เราก็กดนะฮะกดตรงนี้ครับปุ๊บ เราก็สามารถเลือกได้ครับ ตรงนี้เลือกเพิ่มวิธีนะครับ เป็น PayPal ก็ได้เป็นอะไรก็ได้ครับ หรือกดเพิ่มตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ บัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ หรือว่า True Wallet ได้ด้วยนะฮะ หรือว่าอะไรต่างๆ ก็สามารถทำได้นะฮะ ก็สามารถไปใส่ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับผม ไม่ทำให้ดูนะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมทำเพิ่มแล้วนะฮะ ใครจะใส่ บัตร เดบิตของธนาคารอะไรก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้ในการตัดได้ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ฮะ แต่หลักก็คือนะครับ อันนี้คือเขาสรุปมาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ บวกภาษีไปด้วยนะฮะ จากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ พอเสร็จสิ้นปุ๊บนะฮะ ก็เขาจะหักเงินเราก่อนเลยนะครับ เขาจะคิดเงินแล้วก็เราต้องจ่ายเงินก่อนนะครับ จากนั้นก็โฆษณาของเรานะครับ ก็จะถูกโปรโมตตามระยะเวลาที่เขากำหนดครับ นี่คือวิธีนะครับการทำโฆษณาบน TikTok ที่ง่ายครับทำบนมือถือก็ได้นะฮะมีกลุ่มเป้าหมายให้เราเลือก 3 วิธีนะครับ แล้วเราเซตกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการได้นะถือว่ามีประโยชน์มากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการทำการตลาดนะครับ หรือว่าอยากขายสินค้าบน TikTok นะครับนี่คือเครื่องมือตัวช่วยที่ทำให้เราได้คนติดตามมากยิ่งขึ้นครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสเข้ามาใช้ช่องทางในการตามทำการตลาดช่องทางนี้ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ